ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
สมยศยังยวนกับคุณธรรมทัศน์วินิตมานนท์ครับ
สวัสดีครับนัดล่าสุดราชบุรีเปิดบ้านชนะลำพูน สอง ศูนย์ สาม สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอัคคกุลแนวรับมีเอลตันกอนคาเวสพีรพัฒน์โนชยาแผงมิดฟิลด์มีปกเก้า
ในรอบสามสิบสองทีมนะครับส่วนทูแบงคอกก็ชนะมหาสารคาม เอส บี ที ในศึกไทยลีกสามมาด้วยนะครับสามต่อศูนย์ครับเกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับทีมเยือนแบงคอกยูไนเต็ดนะครับในเสื้อสีเทากางเกงสีน้ำเงินครับ จะ บุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนราชบุรีเองนะครับเจ้าบ้านนะครับสาครับของโค้ชละอิสระสิทธโลด้วยนะครับก็มีการประกาศรายชื่อไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ราชบุรีได้ยิงครับแต่ว่าทางโน้นยิงไม่ตรงกรอบนะครับเป็น
ครับ เร็วเลยครับได้บอลตรงนี้ครับจ่ายมาแล้วพยายามหักคอเสาแรกแต่บอลมันบดบดไปครับ วางทางแล้วยิงโดนเหลี่ยมไม่ดี กรวิทย์นะครับผ่านปกเก้าเราให้มาเลยครับ
ไหลต่อใจให้ทศวรรษก็ไม่ถึงกับปาร์คมาบังไว้ได้ครับคือมันที่กำพลกำพลไม้ที่จีรวัตรจีรวัตรเตะไม่ดีครับแล้วได้ยิงวิลเลนมอนตาแต่ว่าบท
เหลี่ยมเพื่อเรียกออฟาวแต่ดูช็อตนี้ก่อนนะครับ กำพลให้มาแล้วให้เล่นยากไปครับพอเตะสกัดอ่ะไปเหลี่ยมขวาด้วยครับ ไม่ถนัดนะครับโอ้โหแล้วเตะไม่ดีครับโดนเหลี่ยมไม่ดีมาเนี่ยสุดท้ายโมต้าได้ลองซัดแต่ก็
พีรพัฒน์ตั้งป้อมแล้วเปิดคอร์สโด่งไปในกรอบเขตโทษแล้วลูกนี้บอลยังมาถึงเอเวอร์ตัน ยิงลูกนี้บอลไม่ตรงกรอบอีกครับ
เนี่ยครับจ่ายมาให้ทางซ้ายแล้วเปิดมามีฉลับด้วยครับทำให้เสียจังหวะไปมงกันมาไม่ดีครับแต่เขาทางเอเวอร์ตันก็ต้องชม แนวรับราชบุรีครับ ที่เข้ามาบีบเร็วครับปาจุนฮยองทำให้เอเวอร์ตันเองก็
คืนมาที่วิลเลนมอต้าดึงจังหวะครับคืนกลับมาปกเก้าเปลี่ยนมาด้านซ้ายอ้าวมงไม่ดีครับมาเข้าทางมามุดยังได้อยู่ครับแบงคอกไหลต่อมาที่พิรพัฒน์พิรพัฒน์เปิดลูกนี้แล้วกับพลปัดไว้ได้แล้วบอลไปโดนตัวเคลียร์ทิ้งมาครับจิรวัฒน์
ดูช็อตนี้กันบ้างมามุด ให้พิรพัฒน์ไม่ล้ำหน้านะครับโจทานอยู่ต่ำสุดครับแล้วดูโหออกไปคว้าบอลเนี่ย รับแล้วมันหลุดมือเลยครับพยายามจะ รับมือเดียวครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วนะครับ เป็นทารอดครับเปิดขอด้วยเท้าซ้ายมาต้องทุบออกมาครับบอลยังไม่ไปไหนครับอยู่ได้ครับบอลอยู่ที่มามูดเอริกครับไหลต่อมาลูกนี้ ยิงครับโอ้โหโด่งข้ามคานออกไปครับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกครับ
ตาไฮนี่มามูดแล้วไหลเข้าช่องเลยครับรุ่งรัตน์ซัดแต่ช้อนใต้บอลมากไปเยอะเลยครับ
ปาร์คยังได้อยู่ปาร์คไหลต่อมาที่เกียรติศักดิ์เจียมอุดมเติมเกมขึ้นมาแล้วเปิดลูกนี้แล้วเอาเอเวอร์ตันมงไม่ดีครับบอลยังได้อยู่ที่มาติอุสคืนมาไทรอนปั่นลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
อุส ดึงจังหวะเราได้ครอสเข้ามานะครับ <laughs> ไปตกใส่หลังแล้วดูครับ บังแล้วถวายพานกลับมาให้จะปั่น ให้อ้อมแนวรับของทางแบงคอกครับ ไทรอนยิงฉลาดมากนะครับ
บอลรีโวลีกคัพนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับในครึ่งแรกราชบุรี เอฟ ซี เจ้าถิ่นยังเสมอกับ แบงค็อกยูไนเต็ดอยู่นะครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับมาในครึ่งหลังแล้วนะครับ เป็นฝั่งเจ้าบ้านเสื้อสีส้มบอลมาเข้าทางราชบุรีครับบอลสวนกลับครับมาติอุสพาบอลขึ้นมามาติอุส ก็ชากมาก็ยังมีกรวิทย์อยู่หนึ่งคนนะครับในกรอบเขตโทษแต่ว่ายิงเองครับโอ้ต้องออกแรงปัดครับปฏิวัติคำใหม่ครับเป็นลูกเซฟ
ของแบงคอกที่มามุดจ่ายไม่ดีเองนะครับเลี้ยงลากกินตัวมาแล้วซัดเลยครับ แต่มุมยิงมันก็แคบด้วยครับเสาแรก
เก็บบอลได้สวยครับเจสซี่เคอร์เรนแล้วเปิดลูกเลียดมามาติอุสไขว้ลูกนี้แต่ว่า
บอลเปิดของเจสซี่ เปิดเรียดๆบ้างนะครับก็พอเปิด
มาเป็นแบงคอกครับบอลได้อยู่ที่ลุงรัตพามาในกรอบเขตโทษหักมาแล้วยิงด้วยซ้ายบอลโอ้ผ่านหน้าประตูออกไปครับไม่ตรงกรอบอีกครับ
เริ่มมีโอกาสในราชบุรีครับแบงคอกในการ ลากมาตรงนี้ครับรุ่งรัตน์ลูกเก่งเลยครับ โอ้โยกเขานั้นแล้วปั่น <laughs> แต่ว่าเพื่อนในกรอบสองคน กุมขมับทั้งคู่เลย
สวยเลยครับเจสซี่เคอร์เรนพาบอลขึ้นมาแล้วหักมาลูกนี้จะเปิดมาเอเวอร์ตันหาบอลได้ไหมยังได้อยู่แต่ว่าเอ้ามาเข้าทางเคอร์เรนแล้วยิงเลยผ่านหน้าประตูออกไปครับ ราชบุรี
แย่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับดูตรงนี้ก่อนครับเปิดมาเหมือนไม่มีอะไรแล้วครับ เอเวอร์ตันไปลั่นนะครับ บอลโดนน่าจะบริเวณต้นขาหรือหัวเข่าครับ แล้วกลายเป็นเข้าทางเจสซี่เลยเนี่ยครับโอ้โหต้นขาขวาแล้วครับ ตกมาแล้ว ได้มาตั้งให้เจสซี่ได้ซัด
สามบ้างครับราชบุรีด้านขวามีตัวว่างอยู่จากพันแก้วพรมตั้งป้อมไหลต่อมาไทรอนไทรอนดึงจังหวะแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่หกสิบเอ็ดครับราชบุรีเจ้าถิ่นครับขึ้นนำทูแบงคอกยูไนเต็ดครับจากไทรอน
ประตูที่สองของไทรอนครับกับราชบุรีในฤดูกาลนี้ครับโอ้โหโค้งให้แฟนบอลเลยสุดท้ายไทรอนเนี่ย โอ้พื้นที่เปิดมากครับ กรวิทย์กับทาง มาทิอุสเนี่ยดึงตัวประกบเลยครับสามคนให้กับ ทางไทรอนมีพื้นที่ครับจับหนึ่งจังหวะแล้วเอียงยิง
คือมาที่ลุงรัตลุงรัตเปลี่ยนไปด้านซ้ายโอ้แม่นด้วยครับปกเก้าปกเก้าลองปั่นลูกที่บอลไปตรงตัวกำพลครับ
ก็ไม่ได้กันนูในลีกมาเลเซียครับ
ลูกเต็มมุมครับปกเก้าเปิดมาแล้วได้มงลูกนี้บอลโอ้โหข้ามคานออกไปครับ โอ้โหได้ลุ้นประตูตีเสมอครับปึ้ง
ครับไปอยู่ข้างหลังครับ จะไปผลักก็ไม่กล้าครับกลัวจะเป็นจุด
จักรพันธ์แก้วพรม เปิดโด่งเข้ามาแล้วไทรอนมงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหลูกนี้โอ้
เปิดโอ้ตามเซนส์เลยครับ แม่นจริงๆ
เป็นยังไงครับเป่าจบเกมการแข่งขันครับราชบุรี เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเชียร์ปาร์คนะครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ